อืมบ่เอาเอาสี่ก้อน
เอาขี้ก้อนจังไหนไอ้มีเงินอยู่แค่นี้
อืมสิเอาสิ
โอ้ยอย่าแอวอย่าแอวอีหลายอย่าแอว
อืม
สองก้อนเคยเอาช้ำไหนกูฮอดได้ปีหน้าสองปีกูน่ะ
สามสิเอาสี่ก้อน
ไอ้บ่มีเงิน
อื มสิเอา
ไงเหรอเด้มันเป็นเด็กน้อยเหรอเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือหลังไอ้ที่ซื้อมาไหม
บ่สิเอามือนี่
มือนี้บ่มีงบหมด
มือนี้
เอ้า คือบอกว่ารู้เรื่องแท้
ขนาดอาจกับเมื่อบานไปเลยไป
บ่
เมื่อไปโหลด
บ่เมื่อ
ขันว่าเมื่อก็ต้องได้มือนี้
ไอ้บ่ม
มือีนี้ สี่ก้อน
อย่าแอว
บ่สิเอามือนี้
อายคนแหมไงล่ะแหม
บ่ คันบ่สปอร์ตก็บ่ต้องมาจีบแล้ว
คือเก่าล่ะไอ้หักเนาะ
บ่ สิเอามือนี้
เอานี่แล้ว
สิเอามือนี้
เอา
เอาเอาเอามันนี่หยังเลยดิมึงมาเฮ็ดหยังน้องกูอีกบัดนี้
อืม
ผมบ่ได้เอ็ดเด้อล่ะครับสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีครับโอ้
มึงสิว่าคนใหญ่เลย
เออ
มึงเป็นหยัง
เฮ็ดหยัง
บ่ได้เอ็ดหยังน้องมันแอวเอาสบู่เนี่ย
เฮ็ดหยังบายเขาติเขาคือให้
บ่ได้บาย
มึงมาบายน้องกูติมึงมาบายน้องกูบ่
บ่ บ่ได้บายบ่ได้อิหยังเลยถามมึง
ไปเฮียนมันเลย มาวีละ มาสิปรบ
นั่นนั่นนั่นอันนี้คือกันออกไปห่างๆผุนไปอยู่ฝั่งพุ่น
แม่น
ถือบ่ได้ถือบ่ได้
น้องมันไห้น้องมันตกใจ
น้องกูนี่น้องกูเดี๋ยวเบิ่งเองบ่ต้องมาหยากมึงหนีเลยคุณเอากูไปเก็บ
ปล่อยให้ผู้บ่าวผู้สาวก็เบิ่งก็ได้
มึงบ่ต้องมาหยากกูมันเป็นอีหยังก่อ มันเป็นหยังเดียว
อยากได้สบู่สี่ก้อน
ข่อยมีเงินอยู่แค่นี้แหมเงินข่อยบ่พอ เงินข่อยบ่พอน้องเขาแอวแหม ไก่ปุ่นแต่มันแอวกินหยังทุเรียน
มึงมาสร้างปัญหาหยังอีก
ซ้ำซีก่อนมึงก็บ่สามารถซื้อให้น้องกูได้
อืม
ซื้อแล้วเงินมันเหมือนแค่นี้น้องเขากินทุเรียนเหมือนซีโร่กูน่ะ
สีก่อนเลยนะให้บ่ได้แหม มึงหนีเลย
มือแรง มือแรง
มึงหนีออกจากเฮียนกูไปเลย
เอา
ไป
นี่หยัง
มึงให้น้องกูบ่ได้น่ะหนีออกไปเลย
เอา
มึงหนีเลยนะ
เออ
มึงหนีจากเฮียนกูเลย
หนีกันหนี
ไป
เดี๋ยวมาแลกอาจจะชื่อทำไมได้หล่ะเด้
มึงสิว่ามือแรงหยัง
บ่ต้องบ่ต้อง
พ่อกันที่เดือนไหมจ๊ะ
บ่
สี่ก่อนสี่ก่อน
ต้องมายุ่ง
กลับแล้วครับเป็นไงไม่ไงกลับแล้ว
มึงว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยังกูสิเสือฟาดไปอยู่
บ่ต้องเลย ไม่ละสิพาไปซื้อ
เอาเอาเอาแม่ยังแม่ยังนั่น
เอาสิพานไปซื้อสบู่
แม่ยัง เอาบัดเบี้ยเข้าไปนักสิ
เอาเมียมันหูจักมองไปซื้ออยู่ไหม
ไปว่ามือน้อง มึงไปว่ามือน้องกูนั่น
ครับปล่อยหรอครับ
มึงนะมึงนะมึงนะเมียนกูสปอร์ตจังสิเลยน้องมึงก็สปอร์ตค่ะแท้
เอา บ่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งสิเบิ่งไผ
มึงนี่บักเทา นิสัยเก่าบ่เคยเปลี่ยน
เออมึงหังสิเท่าคือกูนั่นล่ะ
ต้องบอกเลยมึงไปเลย
เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้ก็ได้อีหล่ะ
เอามาให้เอื้อยซะหนังสองก่อนนะ เออมึงจะเอากับปั้นใหม่มือแรกนะมันจะมาให้มึงอยู่ สิมันหนา หนาจิจ้ามึงจะไปเอากับมันใหม่มือแรกอะ เข้าใจบ่
เดี๋ยวเอามาให้ก็ได้
เออหาเอาคือกูนี่รวยๆจะไปอายมึงหนีเทาอยู่แต่มันน้อยเอามาเลยมันอยากได้มันซื้อให้กูเบิดเสียกูนี่เปีย
เอาแบบพี่อายนะบ่
เออ
ให้เอาพี่อายเลยบ่สัตว์
โอ้ยมันยังเกาะ
บ่มีหยังไปเฮ็ดเวียกกันเด้อ
เรียกมาเสีย